ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลัง Gündoğan นะครับผม Gündoğan นะอายุเยอะแล้วแต่ทีเด็ดพอมี ไม่ใช่พอมีหรอกมีเยอะเลยแหละนะมีเยอะเลยแหละ อันนี้คือเวลหนึ่งนะ เฮ้ย สไตล์นี้เจียมนะ พวกวิ่งขึ้นสอดเข้าในกรอบเขตโทษเนี่ย จ่ายบอลเหรอ นะมา อัพเลเวลกันก่อนนะครับผม ปึ๊บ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  ใช้อุ้ยเยอะ ถ้าขึ้นแปดนี่คือเยอะแล้ว เนี่ยมานะเบราโดซิวาเอ้ย Gündoğan นะครับผมนะ Gündoğan Gündoğan โอเค ตามสูตรเนี่ยนะครับผม ตามสูตรเนี่ย เปิดแป๊บ เปิดสูตรแป๊บนะ คือแมนซิตี้ดิแม่งโหดทุกตัวจริงๆนะ โหดทุกตัวนะ โอเค อัพตามสูตรก็คือจ่ายบอล จ่ายบอลใส่ไปสิบสองโอ้โหเน้นจ่ายบอลเลยว่ะ เน้นจ่ายแม่นๆเลยว่ะอู้เก้าสี่เก้าสอง นะฮะ ครองบอลใส่ไปแปด ใส่ไปแปด อือหือ บอลตรงเก้าสองนะฮะ เด็กใส่ไปสี่เท่านั้นไม่เยอะ ใส่ไปสี่พวก speed ต้นนะนะก็ไม่ได้เยอะ โอเคนะ แล้วก็โลเวอร์แปดนะครับผม โลเวอร์แปดนะโลเวอร์คือพวกอ่า พลังงานยิงพวก stamina แหละนะครับผม ใส่ไปแปด นะ ใส่ไปแปดก็ พลังงานยิงแปดสิบ stamina ได้อยู่นะ ได้อยู่นะนะ ได้อยู่นะ แล้วก็มีเกมรับว่ะนะ มีอัพเกมรับใส่ไปเจ็ดเลยนะครับผม defense เจ็ดดีนะ เกมรับ ตอนแรกมันเท่าไหร่ ใส่ไปเจ็ด อืม ก็ดีขึ้นมาไม่ได้เยอะมาก นะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มันเป็นตัวที่ยืนกลางรับได้นะครับผม Gündoğan นะโอเค แต่จ่ายบอลครองบอลเนี่ยโหดจริง นะ จ่ายบอลครองบอลโหดจริงสำหรับ อ่า อ่า Gündoğan ถ้าลดตัวนี้ เพิ่ม เพิ่มครองบอล โอเวอร์เก้าสี่ แต่ครองบอลโหดขึ้นเยอะ โหดขึ้นเยอะ นะครับผม โหดขึ้นเยอะ จะได้เก้าสี่นะ นะ แต่ก็ยังว่าแหละ ให้มันมีเกมรับบ้าง ให้มันมีเกมรับบ้างนะครับผม โอเค นะฮะ เกมรับ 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 อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ เวลาแบบ แบบจำเป็นจริงอะนะครับผม ไล่บอล เบียดบอลอะไรเงี้ย ไป พอดีเป๊ะ ไม่มีเศษนะครับผม ไม่มีเศษสำหรับ Gündoğan นะ แต่ค่าพลังโดยรวมแล้วเชี่ยอย่างโหดเลยว่ะ นะ ครองบอลโหด จ่ายบอลโคตรดี นะ ไทยบอลทะลุช่องต้องมาแล้ว นะครับผม Gündoğan นะครับ โอเค ถือว่าเจ็มนะ ถือว่าเจ็มเลยคนนี้ ไป confirm ตามสูตรก็ดีอยู่แล้ว นะครับผมเรียบร้อย เก้าแปดเหมือนกันนะครับผมเหมือนเหมือนเบรโดซิวาเลยนะเก้าแปดเจียมเจียมเดือดเดือด นะฮะ skill เหรอ skill มียิงติดไซก้อยนะ มีตอกส้นนะแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลพุ่งครับผมมาว่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัพค่าพลัง Gündoğan นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.